อ้าวโยมถือไปเออถือไป เออ อ้าวเนี่ยปัจจัยจะถือก็ถือเออ เอาโยมมาช่วยถือหน่อยเร็ว อ้าว ถือ เออเอาพร้อมยัง
ว่าทำไหวไหม เอ็มขึ้นรถไหม ไปวะยังเดี๋ยวไปแต่เขาเนี่ยเดี๋ยวไอ้เทมมันจะคุมสิงโตขับไหวไหมพ่อ
ได้ไปยุไปหาไปหาเขาได้แล้ว นี่พอพิมพ์มันจะได้ เหมือนกันดีเลย น้ำเลือด ค่ะหรือจะเอาสีเขียว
อ้าวสิงโตเชิญหน่อยเร็วไปไหนสิงโตอ่ะ เออเนี่ยก็เดี๋ยวสิงโตไปแทนด้วย อ๋อแทนอยู่ข้างหน้าแล้วไป อ้าวโยมแจ๊ค อ้าวเร็วไป เอาเลย อ้าว
ประชาสัมพันธ์นะครับ เจ้าภาพไกลหนึ่ง
อ้าว สิงโตแชทแล้ว
เจ้าภาพเตรียมพร้อมออกไปเลยครับ ยกออกไปเลยนะครับ ไกลหนึ่งกับไกลสามนะครับไกลสองรออยู่หน้าโน้นแล้วนะครับ พี่น้องเจ้าภาพคนไหนที่ไปไม่ไหวก็อยู่ศาลารออยู่ที่นี่ คนไหนไปไหวก็ไปนะครับ นะคนไหนไปไม่ไหวขาปวดแข้งปวดขาปวดหลังปวดเอว แดดร้อนพักอยู่ศาลานะครับ แต่ว่าพี่น้องคนไหนพอไปกับขบวนได้ก็เชิญครับ ต่อก็จะนำขบวนไปด้วย เวลาขณะนี้ สิบเจ็ดนาฬิกา ยี่สิบเจ็ดนาทีนะครับ
อ้าวสิงโตก็รอๆหน่อยแล้วรอๆหน่อย
หักพอได้เลยนะ
เอาเห็นนี่ไงเขาล่ะ ตรงพัดตรงพัดผ่าเล่นนี่อ่ะ ไปอยู่ไหนหมดอ่ะ ไปแล้ว มาคนละรอบ มาเปล่า